ครับก็สวัสดีนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วนะครับในช่องวิศวกรบ้านนอกนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงแผ่นคลัตช์นะครับ ในกรณีเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เนี่ยการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เนี่ยต้องทำอะไรบ้าง อย่างเกียร์ลูกนี้นะครับเกียร์ลูกนี้แล้วก็ชุดขับเคลื่อนเนี่ย นี่คือชุดขับเคลื่อนที่จะเอาไปใช้กับรถอีแตนนะครับเพิ่งถอดออกมาจากรถปิกอัพ เครื่องมันเสื่อมสภาพหน่อยนะครับหมดกำลังชาวบ้านเขาก็เลย ยกลงแล้วก็วางเครื่องคูโบต้าเลย ทีนี้พอมาทำชุดดัดแปลงใหม่เนี่ยสิ่งที่ผมเน้นที่สุดก็คือหนึ่งเราต้องปาดไฟวินนะครับเหมือนอย่างต้นคลิปนั่นนะ เพราะว่าเออไฟวินมันจะลื่นนะครับในการใช้งานมาเนี่ย มันจะลื่นเนี่ยแบบเนี้ย มันจะไหม้มันจะลื่นมันจะเงาเป็นกระจกเลยครับมันจะทำให้มันไม่เกาะแผ่นคลัตช์นะครับ ทำให้รถไม่มีกำลังทำให้รถวิ่งได้ไม่เต็มที่ มันก็เปรียบเทียบก็เหมือนกับ แผ่นคลัตช์นี่เหมือนกับอะไรอ่ะ เปรียบเทียบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะให้ผมนึกก่อนผมยังนึกไม่ได้อะแต่รู้อย่างเดียวว่าต้องปาด ไฟวินนะครับปาดหน้าไฟวินไล่ระยะใหม่ ส่วนหวีกดเนี่ย เนี่ยของบิวครับเนี่ยนี่คือของบิว เพื่อนๆก็ทุกท่านก็จะเห็นนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะลื่น ส่วนหวีกดเนี่ยถ้าเปลี่ยนใหม่ก็ ไม่ต้องปาดนะครับแต่ถ้าท่านใช้ของเก่า ท่านก็ต้องปาดใหม่นะครับเหตุผลที่ต้องปาดคือหนึ่งละมันลื่นสอง มันอยู่กับแผ่นคลัตช์มานะครับมันเสียดสีกันมานานแล้วมันโดนความร้อนน่ะที่ผมเจอมาเยอะที่สุดคือมันบิด นะครับคำว่าบิดนี่ก็คือเนี่ยอย่างฟุตที่ผมทาบไปดูเนี่ย พอมันบิดปุ๊บแล้วมันจะโค้งนะครับมันจะโค้งมันจะทำให้หน้าสัมผัสของมัน หน้าสัมผัสของมันรับกับแผ่นคลัตช์ได้ ไม่เต็มที่ครับมันก็เลยส่งกำลังจากเครื่องยนต์เข้าไปสู่เกียร์ได้ ไม่เต็มที่เนี่ยครับคือวิธีการทำงานของชุดนี้ สำคัญที่สุดนะครับคือแผ่นคลัตช์นี่มันก็ มันก็ไม่แพงนะครับก็หลักพันนะเนาะเพียงแต่ว่าค่าแรงช่างเนี่ยนะครับค่าแรงช่างในการยกเกียร์ลงกับยกเกียร์ขึ้นเนี่ยมันมันก็มีค่าใช้จ่ายสูงเพราะฉะนั้นเวลาได้ถอดออกมาแล้วนะครับเวลาได้เปลี่ยนแผ่นคลัตช์แล้วผมขอแนะนำเลยนะครับว่าต้องมา ปาดไฟวินปาดหวีกดใหม่ครับแล้วก็ไล่ระยะใหม่ คำว่าระยะตัวเนี้ย เห็นเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าหน้าสัมผัสของ ของตัวหวีกดอ่ะ กับตัวจานกดน่ะมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมาปาดใหม่แล้วก็ไล่ระยะกดตัวเนี้ยใหม่นะครับ ส่วนระยะกดตัวเนี้ย ระยะกดของแผ่นคลัตช์เนี่ย ใครจะกดมากกดน้อยอันเนี้ยมันก็แล้วแต่ความชำนาญของท่านนะครับแต่ผมก็มีสูตรของผมอยู่ ถ้าท่านใดทำรถแล้วไม่แรงนะครับรถวิ่งได้ไม่เต็มที่เนี่ยก็ลองส่งมานะครับส่งไฟวินส่งหวีกดมาเดี๋ยวผมจะ เช็คดูให้นะครับ ผมก็มีตัวเลขของผมอยู่นะครับในรถแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะต้องมีระยะกดเท่านี้ นะครับมันถึงจะส่งกำลังได้เต็มที่แล้วก็ แล้วก็เวลาเหยียบคลัตช์อ่ะ มันก็จะ ถ่างง่ายที่สุดนะครับนิดนึงอ่ะอ่าประมาณนั้นอ่ะเหยียบแล้วถ่างครับปล่อยแล้วจับอ่ะ นะครับนี่คืองาน ซ่อมแซมนะครับ งานแก้ไขโอ้ยพัง ตัวนี้ของบิวครับเนี่ยของบิวเนี่ยหน้ายังลื่นอยู่ หน้ายังลื่นอยู่นี่ของบิว ไม่ใช่ของใหม่นะครับดูให้ดีนะครับสินค้าก็มีหลายเกรด ตัวนี้ของบิวค่อนข้างลื่นนะครับ หน้าแผ่นคลัตช์ต้องให้มัน แบบเนี้ยครับให้มัน สากแบบเนี้ย นะครับทุกครั้งนะครับทุกท่าน เน้นด้วยนะครับดูด้วยนะครับที่รถไม่วิ่งไม่แรงนะครับรายละเอียดมัน ส่วนในตัวมือคีบเนี่ยผมก็ยังทำอยู่นะครับในตัวนี้คือ ซ่อมครับซ่อมคืนสภาพแล้วก็อัปเกรดนะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่าแล้วอ่ะ ไม่รู้จะแกะออกมาแล้วหน้าตาข้างในจะเป็นยังไงครับต้องอัปเกรด แต่โอเคนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ